สวัสดีค่ะ นัทมาลิสาค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการเคล็ดลับนักร้องค่ะ รายการที่จะนำเคล็ดลับดีๆในการร้องเพลงเนี่ยมาฝากทุกท่านนะคะ เจอกันได้ในทุกๆวัน 1 ทุ่มตรงโดยประมาณค่ะ เน้นย้ำเช่นเคยนะคะว่าในการที่หนูมาสอนร้องเพลง หรือว่าได้นำวิธีการต่างๆ มาบอกทุกท่านเนี่ยในแต่ละเพลงเนี่ยไม่ได้มาเพื่อที่จะฟันธงนะคะ ว่าจะต้องร้องตามหนูเท่านั้นนะคะ แต่เป็นวิธีการเบื้องต้นที่จะช่วยให้ทุกท่านเนี่ยสามารถนะคะนำไปฝึกร้องนะคะนำไปปรับแก้ไข หรือนะคะท่านใดที่มีปัญหาเนี่ยในการร้องเพลงตามที่หนูได้บอกเนี่ยก็จะได้ทราบวิธีการแก้ไขและนำไปปรับใช้กันได้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ ในแต่ละเพลงเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยรายละเอียดมันก็ยิบย่อยเยอะแยะมากมายนะคะ ตามที่หนูได้บอกก็อาจจะไม่ได้หยิบยกมาทั้งหมดนะคะ แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการการร้องเพลง ที่จะช่วยให้ทุกท่านเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาในการร้องเพลงของตนเองได้ หรือเพื่อที่จะนำไปปรับใช้กับการร้องเพลงของเราเนี่ยให้ดีขึ้นได้นะคะ เป็นเพียงส่วนหนึ่ง และที่สำคัญนะคะ หนูมีความตั้งใจอย่างมากเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยนำไปปรับใช้ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นการสื่อสารของหนูเนี่ยอาจจะใช้คำที่ใกล้ตัวหรือว่าใกล้ความรู้สึกของทุกคน เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถแบบจินตนาการได้หรือนึกตามได้นะคะ ที่จริงอะรายละเอียดยากๆถามว่ามันมีไหมมันมีค่ะ ยิ่งในทางลูกทุ่งเนี่ยมีเยอะมาก แต่ครั้นถ้าจะเอามาสอนนะคะ หนูก็กลัวทุกคนจะเครียด นะคือหนูก็อยากให้แบบมาดูแล้วก็สามารถ ดูแล้วเกิดประโยชน์อะค่ะ สามารถนำไปปรับใช้กันได้จริงๆ ไม่ใช่มาดูแล้วแบบเครียดอะไรอย่างนี้เนาะด้วยลักษณะการสอนผ่านไลฟ์แบบนี้ด้วยนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ วิธีการไหนที่หนูคิดว่าเอ้ยลูกนี้ทุกคนน่าจะลองฝึกซ้อมกันได้ ลูกนี้ทุกคนน่าจะร้องตามกันได้ หนูบอกแน่นอน อีกอันนึงก็คือการเลือกใช้เช่นว่า สมมติหนูร้องเพลงนี้เอื้อนเท่านี้พอหรือเปล่า ถ้าหนูร้องแล้วหนูรู้สึกแบบเอ้ยน่าจะเติมอะไรอีกสักนิดนึงหนูก็จะเติมประมาณนั้น แต่มันต้องอยู่ในความแบบพอดิบพอดีนะ พอดิบพอดีกับตัวเรากับเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งการร้องเพลงอย่างที่หนูบอกเลยค่ะ เป็นการสะสมวิธีการ นะคะ เช่นโอ้ได้วิธีการ 1 2 3 4 5 ได้มา10วิธีการแล้วอะแล้วเวลาเราร้องจริงๆอะค่ะ เราจะนำไปประยุกต์ได้ ประยุกต์ใช้ได้ เสริมต่อเติมได้ นะคะ สร้างสรรค์ได้ ต่อยอดได้ เช่นแบบเพลงนี้เดิมทีต้นฉบับเขาร้องแบบนี้ แต่เราแบบน่าจะเติมตรงนี้อีกสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นการสะสมวิธีการนะคะ ยิ่งเยอะยิ่งดีค่ะ เข้าสู่บทเรียนกันดีกว่านะคะสำหรับผลงานเพลงที่เราจะ ใช้เรียนใช้สอนกันในวันนี้ค่ะ เพลงนี้ทุกท่านรู้จักแน่นอนค่ะ ดั่งนกเจ็บ หากเป็นนก นกค่ะ จะรู้สึกที่จมูกนะคะหากเป็นนก ที่จริงอ่ะ ไม่ต้องโฟกัสถึงขนาดว่า นก อะไรอย่างนี้นะคะคือเอาเป็นว่าร้องให้ตรงคำอะค่ะ แต่เหตุผลว่าทำไมหนูถึงต้องบอกว่าจะรู้สึกที่จมูกด้วยเพราะบางทีเราอาจจะเผลอร้องเป็นหากเป็นนก อย่างเงี้ยค่ะคือร้องคำสั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะปรับค่ะก็ปรับเป็นหากเป็นนกหากเป็นนก นกหากเป็นนกนะคะ ฉันจะโผบินฉันแตะก็พอค่ะตัวฉัน ฉันจะโผบินโผเล่นได้ค่ะโผ บิน แต่ได้ยิน เธอนั้นหลายตัวหลายค่ะ หลาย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 ใจ ฉัน อันนี้รู้สึกที่จมูกค่ะ ฉัน ผลักไปที่จมูกนะคะฉัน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  ยินเธอนั้นหลายใจฉันคงฉันคงฉันคง นะบินไปไม่ไหว ฉันคง บินไปไม่ไหว ส่วนเพลงเนี่ยแล้วแต่ด้วยนะคะเช่นฉันคงบินไปไม่ไหว หรือฉันคง บินไปไม่ไหว หรือฉันคง บินไปไม่ไหว ได้เหมือนกันนะคะเอาชอบๆนะ ปีกหัก ตัวหักค่ะจะรู้สึกจะมาจบเสียงที่จมูกนะคะปีกหัก ทันใดเพราะเธอ ท่อนที่2นะคะค่อนข้างเร็วนะคะด้วยตัวเพลงนะ หากเป็นนก เหมือนกันค่ะร้องเหมือนกัน ฉันคงเลิงลมเลิงเลิงลมฉันคงเลิงลมฉันคงตัวฉันก็แตะก็พอค่ะ ฉันคงเลิงลมเลิงเลิงตัวเหลิงค่ะไม่ถึงขนาดจมูกค่ะจะรู้สึกที่ปากเหมือนกันนะคะเลิงลมนะคะ ก้ำก้ำกึ่งกึ่งอยู่นะคะ ฉันคงเลิงลม เลิงลม สิ่งที่ชม คือความพร่ำพร่ำพร่ำ พร่ำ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 เพ้อ ความรัก ความรัก นะคะแตะๆนะคะความรักนะคะจะไม่ใช่เป็นความรัก จะไม่รักหนักนะคะ ความรัก นะคะ ชักนำพบเจอชักแตะค่ะ กลับเห็นเธอ กลับเห็นเธอกลับเห็นเธอจะเป็นกลับเห็นเธอหรือกลับเห็นเธอได้เหมือนกันนะคะ นั้นมีคู่ใจคู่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  คู่ใจ สมสารสมสารสมรู้สึกที่จมูกค่ะ สมสารให้มีลมด้วยนะคะ ทรมาน เนี่ยค่ะถ้าฟังดีๆมันจะมีลมอยู่ตลอดเลยนะคะอันนี้เหตุผลที่หนูเน้นตลอดเพราะว่า มันจะทำให้เสียงเราเนี่ยดูซอฟต์ลงด้วยนะคะ ถ้าหนูร้องใหม่ สมสารทรมาน มันก็จะมีแต่หนักไปเรื่อยเลยนะคะ ในฐานะคนที่ใช้เสียงหนักอะอย่างหนูเองอะเป็นคนเสียงหนักเป็นคนเอาจริงเป็นคนใช้เสียงหนักค่ะเป็นคนร้องเพลงหนักกำลังเยอะ ก็ต้องใช้วิธีการเหล่านี้เหมือนกันนะคะ สมสาร ทรมานหัวใจ สังเกตนะคะ จะรู้สึกเหมือนมีลมอยู่ตลอดนะคะ หัวใจมองไม่ เล่นค่ะ ไม่ ถ้าเรียบขึ้นก็จะเป็นมองไม่ โยนได้นะคะ ดังนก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 เปิดนกนะคะนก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  เปิดไว้ค่ะ ดังนก เจ็บปวดใจ ดังนกนกเจ็บปวดใจ แอบร้องไห้ ไห้เล่นไห้ได้ค่ะ หัวใจรักพังเปิดไว้ค่ะคำว่ารักเปิดไว้นะ ไปค่ะท่อนสุดท้ายนะคะ หากเป็นนก ร้องเหมือนกันนะคะ ฉันคงหลงหลงตัวหลงค่ะรู้สึกที่จมูกค่ะ หลงลม หลงหลงหลงลม ตัวลมก็จะที่จมูกเหมือนกัน นะคะ สิ่งที่ชม ชมก็จมูกค่ะ ปกติเลยค่ะ ตามคำค่ะ คือความสิ้นหวัง สิ้นตัวสิ้นค่ะ บางคนเล่น สิ้น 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 แบบนี้ก็มี หรือจะเป็นสิ้นหวัง ก็ได้เหมือนกันนะคะ จมูกค่ะคำนี้ ตัวหวังค่ะ รู้สึกที่จมูกค่ะ หวัง ความรัก รัก รัก เปิดรักไว้นะคะ ถ้าไม่ได้เปิดรักก็จะเป็นความรัก นะคะ ฉันรักจริงจังรัก ก็แตะเหมือนกันค่ะว่ารัก แตะก็พอ ความรัก ฉันรัก ฉัน ฉันรัก ฉัน ฉัน ฉันก็แตะค่ะ แตะทั้งฉัน แตะทั้งรักนะคะ ความรัก ฉันรักจริงจัง ต้องผิดต้องผิดหวัง ต้องผิดหวัง ตัวหวังก็จมูกค่ะ อ้างว้างเดียวดาย อ้างว้างเดียวดาย บางคนร้องเป็นอ้างว้างเดียวดาย แบบนี้ก็มีนะคะ ได้เลี้ยงลมไว้นะคะ เพลงนี้ค่ะเป็นเพลงทางจังหวะนะ เพราะฉะนั้นก็ร้องให้เป็นไปตามส่วนนะคะ แล้วก็รายละเอียดแบบไม่ต้องลากยาวมาก เพราะถ้าเกิดรายละเอียดหนักไปก็ไม่เหมาะอีกด้วยสไตล์เพลง เนาะ หรือว่าร้องยืดไปยาวไปลากไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไปกระทบส่วนเพลงอีก เป็นเพลงที่ถูกดีไซน์มาไม่ให้ร้องหนักอยู่แล้วนะคะ เพลงนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับผลงานเพลงดังนกเจ็บหนึ่งผลงานเพลงฮิตค่ะ ก็คิดว่าวิธีการที่หนูได้นำมาบอกทุกท่านเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ สามารถนำไปปรับใช้ร้องกับตนเองได้ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอฝากรายการเคล็ดลับนักร้องค่ะ รายการที่จะนำเคล็ดลับดีๆในการร้องเพลงเนี่ยมามอบนะคะ มาส่งต่อให้กับทุกท่าน ซึ่งในแต่ละเพลงค่ะ เราก็จะมาดูรายละเอียดกันแบบนี้แหละนะคะ ว่าอันไหนที่ต้องระวังบ้างนะคะ หรืออันไหน จะต้องใช้เสียงลักษณะไหน หรือจะต้องโฟกัสแบบไหน เลือกใช้เสียงแบบไหนดีนะคะ ซึ่งแต่ละเพลงก็จะมีความแตกต่างกันออกไป เจอกันได้นะคะในทุกๆวันนะคะ เวลา 1 ทุ่มตรงโดยประมาณค่ะ มาเรียนมาฝึกซ้อมร้องเพลงไปพร้อมๆกัน หนูเองก็จะมาแนะนำวิธีการร้องเพลงที่มีประโยชน์นะคะ รวมไปถึงหนูเองเนี่ยในฐานะคนสื่อสารนะคะ ก็จะพยายามสื่อสารให้ทุกท่านเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกท่านได้นำไปปรับใช้กันจริงๆนะคะ ถูกอกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ